เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 เป็นวันที่ 2 ณ อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,054 คน และพระราชทานเข็มทองตรีสอน แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้รับคะแนนยอดเยี่ยม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาทางไกล โดยเปิดสอนหลักสูตรต่างๆจำนวน 12 สาขาวิชา รวม 91 หลักสูตรใน 5 ระดับได้แก่ ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาตรี ประกาศนียบัตรบัณฑิต และประกาศนียบัตร ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ และทันต่อความต้องการของนักศึกษา ตลอดจนพัฒนาวิชาการและสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับนานาชาติ ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการดำเนินงานด้านการวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้สำหรับการพัฒนาประเทศ การวิจัยด้านการศึกษาทางไกล การวิจัยเพื่อพัฒนาวิชาการและการเรียนการสอน รวมทั้งส่งเสริมและเผยแพร่ผลงาน และนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ดำเนินกิจกรรมความร่วมมือกับสถาบันต่างประเทศ และองค์กรการศึกษาระดับนานาชาติ เพื่อขยายและกระชับความสัมพันธ์ ในด้านวิชาการ การเรียนรู้ และการบริหารจัดการ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีต่างๆ